สวัสดีค่ะ มีตู่ซอยล่ะพี่น้อง หาขุดมัน
สวัสดีพี่น้อง คนมันคือเก่า
ขุดมัน
มือได้หยุดกับมาคนมันก็ไม่โอ้ย
นี่แหละพอยีอ้วนมาเป็นมูละมือนี่
นี่นี่เครือหนึ่งมันบ่
คนแล้วนั่น
นี่เครือหนึ่ง
เออ อยู่เทิงบ่
อืม
มาลูก พิสูจน์เลย แล้วหัวแรกแหกมันของเรา ไปหนึ่งมื้อคืนไปต้มมื้อคืนโอ้แต่มันแสบพี่น้องเหนียวเหนียวนึบนึบ ขายออนไลน์ก็อยากขายอยู่จ้าแต่ว่าแม่อุ๋ยก็ขุดนำบ่ทัน พวกอยู่บ้านก็สั่ง
อืม ใช่หัวนี่
เบิ่งน้ำตะอ้วนจอดรถไป ริมเซ่พี่น้อง
อืม
ไป
อืม อืม
ใหญ่ไหม
เอ๊ะ โอ
โอ้้
สวย อืม
นี่ได้แล้วได้แล้ว เป็นจังได้สวยไหม โอ้แปดพี่น้องแปด
โอ้ยสวย นี่เด้อ หัวมัน
ติงมันนั่นบ่
นี่หัวมันคักๆกันนี่นี่
เอาแซะไหมล่ะ
ฟังเสียงพี่น้อง
มันแกนมันก้อนหิน
อุ้ย ป้าดโจะโลด
ปวดโบด พี่นี่อ้วน
เอ้า
ซับตลอดเลยตัวอ้วนน่ะ
หัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ยังลุ้นกันอีกเดี๋ยวเด้ออันนี้กัน
อันนี้แหละรุ่นไปน้ำกันนี่แหละ
โอ้ ได้ละ โอ้ยพี่น้อง
ก็จะอ่อนซ่อนอีหลีเด้หมู
สวนครับ
หมู่บ้านหมู่บ้านไม่ไหวเอามองนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาต่ออีก
นี่หัวหนึ่งเลย
เอาแซะแซะ พี่น้องสิรุ่นน้ำ รุ่นยาวๆเลย
อืม
ค่อยๆเดี๋ยวก็อันนี้ซับอีก
เอ้ากระเด็นดองเลย โอ้ยสวยๆเลยพี่น้องเลย เอาหมานละพุ่น ข้าวเดียว
ใส่ตาใส่ตา ดุนหัวนี่พี่น้องดุนหัวนี่ เป็นจังไงใหญ่ไหมอู้ แบบใหญ่ เฮ้ย ตีอ้วนอยู่ฟัง
เบิ่งหัวนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยสวรรค์ครับพี่น้องเอ้ยหัว ขาวจั๊วเลย เครือใหญ่ใหญ่เตื้อเครือมัน ตื้นๆนะพี่น้อง เตื้อ สวรรค์บ่ โอ้ยบ่ได้กล เลิกเลย ครับนี่ มา เห็นบ่บานพี่น้องเลย เอ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย หญ้าหวาดลาดเลย สวนคักขาวจั๊วเลย มาหลุนน้ำกันอีกพี่น้องนี่ หนึ่งหัวนี่สองหัว
เออไงกันละวะ
นี่
ใหญ่ใหญ่
หนึ่งหัว มีสองหัว โอ้สองหัวซ้อนพี่น้องเลย พูดเหรอ
อ่ามันหลุนหัวนี่ เออ
ก็เออ
โอ้ ใหญ่เหมือนกัน เออ ก็สิเอาได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหัวนี่ ได้ยินเสียงพวด คือสิแม่น หักแล้วล่ะคือ
หัวหนึ่ง
อุ้ยเอ้าก้นหายไปไส อุ้ยมันเลี้ยว อุ้ยยังอีกเครื่องนึงผลพี่น้อง เดี๋ยวไปหวยน้ำออกกันเด้อ ปาดมันเอียง พี่อ้วนมึงเตี้ย น่ะ อุ้ยมันไปจังไหนอะ
หัวพี่พี่น้องรุ่น นี่ สวยๆ
ได้แล้วพี่น้องได้กลมันแล้ว เสียหายเลย อุ้ยเบิ่งติเกือบมันบุยไม่อุ้ยบ่นำเอามึงติ อุ้ยมึงติ มึงพี่น้องเอามาต่อไว้ มึงติมึงตินี่ พูดน่ะอ้วนมึงติล่ะ อุ้ย มันอีหยังซะมาหัวใหญ่แท้อุ้ยสอนต่อไว้เนาะพี่น้อง <laughs> ต่อไว้
เป็นหัวดิพี่น้อง อึบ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  ขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นโอ้
เอา
หานะพี่น้อง
มาเอาหัวนี้ ตักหน่อยนึง สวย คุมเอา เอาจุดไหนพี่น้องติดค่ะแม่ ว้าว พี่วันพ่อของไง อุ้ยทวน ทวนเอ็ม
ปาด
อุ้
พี่น้อง ก้นหน้ามันต้องหัวแล้วเนาะ
ย โอ้ กดไลค์หน่อยจ้า
มาเบิ่งหัวนี่พี่น้องแม่อุ๋ยก็ได้หัวใหญ่ พ่ออ้วนก็สิได้หัวใหญ่กันล่ะอ๋อ กูล่ะ เอ้ยปานใดนี่พี่น้องเอ้ย
การแข่งกันพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ น้อง ใหญ่คือกันล่ะอ๋อ โอ้สอนสอน
เอาหัวนี่บานี้ โอ้นี่ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะจ๊ะ ตะอ้วน เออ
เอ้ยมันหล่นอีกหัวหนึ่งน้องเอ้ย ไงบ่ โอ้ โอ้ย มีแต่หัวขาวๆเด้อพี่น้องอวบ มันอยู่ ปังเซ่อยู่แถวหน้านี่ โอ้ย ดูล่ะ
ลุ้นจ้ามาลุ้นหัวนี้ด้วยกัน อืดโอ้ แบบยาวโอ้บสับ กี่มือเอาหัวหนึ่งขึ้นอยู่นี่หัวหนึ่งอยู่ข้างกัน สวยไหมโอ้สวยงาม แยกวงเลยพี่น้องเอาถังมาใส่ไปเอาถังอยู่เถียง
เบิ่งหัวนี่พี่น้องเลิกเลิก เป็นจังไดเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ อ่าพี่น้องเลย ขาวจั๊วะเลย โอ้ แต่พ่อมันอยู่เลิกที่ดอก ดูดอก อืมแต่หัวสวยๆหัวใหญ่ๆอวบๆนี่ สวย อืมหัวหนึ่งพี่น้อง ชึบ โอ้ยคือหักบาน น้อง หักละบาน อืมหัวยาวด้วยนี่ เดี๋ยวตามเอาเครื่องหนึ่งก่อนพี่น้อง
มาลุ้นของไงอีกกับพี่น้องกูละ แตะประสานกูสิได้อือ เอ้ย สวยสวย ยังมีอีกหัวหนึ่งอยู่ในนี่ อีกสองหัวอยู่ในนี่นี่พี่น้องเบิ่งที่มันขึ้นโคน แล้วไปหาวิธีก่อน
อ้าดึก สิเบิดดอกพี่น้อง มันแตกมาหญ้าอยู่ไหม โอ้ย น้อง
เอ้
โอ้ย เบิ่งติล่ะ
ออกมาโชคแน่
พูดล่ะ พูดล่ะ โอ้ ย
แต่ละหัวพี่น้องเอ
เบิ่งติล่ะอีกสอ้งหัว
ยมือนี่
นี่หัวหนึ่ง
นี่อีกอืม
นี่หัวหนึ่งนี่
เสียมแง่เอา เป็นตะมันอีหลีเด้
โอ้โห แซงเดี๋ยวสามหัวพี่น้อง
พูด
พูดเหรอ
เบิ่งหัวมัน มีอ้วนก็เฮ็ดเละแท้
เออ หัวหนึ่งพี่น้อง
ไอ้
นี่ โอ้ บอก นี่ว่าซ้ำ เบิ่งติล่ะโอ้ น้องแต่อ่อนซ่อนบ่ มีแตะมันนี่หลีเด้อพี่น้อง
กดไลค์ให้ตาอ้วนเนี่ยจ้า
อืมพูดเหรอ
คุณ แต่เป็น เดี๋ยวมาเบิ่งหัวนี่ กลุ่มเอาจนเมื่อยดินมันแข็งหลาย คือบ่ขึ้นบ่า อืออืดอืดอืด อู้ อุ้ย ก็บ่แม่นเนาะ อีกแล้ว ขึ้นยากเด้อล่ะ หักสลาพี่น้องหักสลา ดินมันแข็ง อุ้ย หอยหอยเสียมแม่อุ๋ยบอกโอ้ย หากไม่ โอ้เต็มตาละพี่น้อง นี่ก็เครื่องคู่ละ กันแล้วได้ทำเลละพี่น้อง เดี๋ยวจะหัวละไป
ก็คน
ป้าถางอยู่ มันหก จะฟังน้ำ โอ้คุณเบิ่งใบมันเหลืองๆนะแม่นเบิดพี่น้อง มันธรรมชาติเด้อจ้า มันขึ้นเองธรรมชาติ เป็นผลงาน เติมถังแล้วอันนี้ก็เต็มตาแล้วอู้มันมีตัวซอยหมานเลยพี่น้อง ใส่ตะวัน หนึ่งสองสาม โอ้
โอ
้
น้อง อุดมสมบูรณ์ต่างเซ่
ไอ้ตะวัน
น้อง ตุนน่ะ โอ้
งามค่ะ
ขาวอวบเงาบ่มีสับเลย
เออ ไข่แน่บ่สับ มื้อเช้าละมุนอุ้ยปุ้ยโอ้ยเดี๋ยววันมาลุนมาลุนมาลุน
อืม นี่ที่ละพี่น้องอืม
ไหน โอ้หัวแนวนี่กินแซ่บเลย
หัวขาวงามครับพี่น้อง
อ่อนๆ เอ้า หักซัมบ่ โอ้ยพุ่นขาวเปื้อนเปื้อนอยู่พุ่นตาย
อืมใส่โน่บานที่ละ
ฮะ
งัดละ อึกลวด
สับอีกบ่
ใส่ละบาน รับตัว
โอ้ยตะอ้วน ลมก็แห้งค่ะพี่น้อง มาได้แล้วพี่น้องมาเบิ่ง มีหัว สามท่อน <laughs> ต่อไว้
อ๋อมาเบิ่งหัวนี่
ใส่อ้วนว่าไปเบิ่งหัว ใส่
นี่ดิ
เออไงวะ
โอ
โอ้้
สับมันสับหัวมันหน่อยนึงพี่น้อง
ไง
อุ้ยขาอวบครับน้องสอนเนาะ
บ่อยากเมื่อบ้านบ้านพ่อใหญ่อ้วน <laughs> แต่เบิ่งอันนี้โอ้ยตะวันซ้อน สามหัวเรียงกันมึงเตี้ย เอาคือบ่ออกล่ะ นี่ โอ้ย ตีเสียวมานอนให้เบิ่ง
ยืนทึ่งนะ
นี่ พี่วันก็พอแล้วบ่
อืม ยืนทึ่ง
นี่หนึ่งหัว
อืม ยืนบ่
ดินกะแกนแกนพี่น้องมีแต่หิน นี่
อืม
มองเดียว เหรอ ใจเย็น
อืม
ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้ว
อืม
หัวนี่มาดูหัวนี่ ดินกะแกนแกนพี่น้อง
โอ้
สับอีกแล้ว
เปิดฟังที่มันมีสองหัวซ้อนกันนะ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่ โอ้เสียงปวด
โอ้หัวใหญ่สุด
ฟังเสียงพี่อ้วนสับ ปูฮูฮูฮูพี่อ้วนเบิ่งมันข่อย อ้วน โอ
อ๋อ้
ยดูสิ อ่างอีกก่อนอยู่ไหน
อืมเบิ่งหัวนี่พี่น้องอืม โอ้ โอ้ย
ไหน
น้อง
ปาด
พูดเหรอ ปา ด
โอ้
ทั้งยาวทั้งใหญ่
โห
พูดเหรอ
เฮ้ย โอ้นอนกูรูอยู่แท้
น้องมึงหัว นี่นะ
ปา
โอ้ย
ด
ทำกันเบิดพี่น้องเอ้ยมันมือนี่
โอ้ยแต่มันงาม
งามอีดีเลย
ไปอีก
สวรรค์ครับ
มีอีกวะ
พูนอยู่ข้างพูน ทับมันพูน โหดโพ่โม่แตง้
เฮ ย มาเบิ่งหัวนี่คงไม่อุ้ยบ่อย เออสวยงาม
พูดหัวอันหัวหนึ่งดัก
ไว้ เปื่อนเกือบซับอีกอะ
เกือบซับพี่น้อง
หัวนี้น้ำตะอ้วน
โอ้ เอาขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้อง
ไงบ่
โอ้
ไงแห้ง
มันยาวลงไปเลิกเลิกคุณ
ไงทั้งยาวบ่นั่นขึ้นแล้ว
อืมอืม โอ
เป็นไง้ สวยงาม
นั่นครับพี่น้องเอ้ย
ไม่อุ้ย
กิน
สองหัวซ้อนเลย
โอ้ยสับเนี่ยพี่น้อง
ตัวอ้วน ตับอีกแล้ว
โอ้ยบักใหญ่เลย
เอาคือบอกออก
ไปมาจังสี่ว่าสิบ่มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม เสียดายเด้อ เงาอาดลาดเลยจับมันเอ้า นี่ตัวนี้
เละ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 
โอ้
เฮ้ย สับมาจะใส่อุ้ยนี่เด้มองเพิ่นสับห้อยเพิ่นสับ
โอ้ สองหัวซ้อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปอ้วนสับอุ้ยสาม
โอ้ย
สับเอาออกมาจะใส่อีก
ซ้อนกันเลย จักว่า โอ้พี่
โอ้ตัว
พี่พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ น่ะโอ้โห
พูดอะ
หัว
เละ
อ๋อในเครื่องนึงนี่ดอก
เห็ดของหวานไป <laughs> เห็ดของหวานไปเต็ดทงแล้ว
อืมพี่น้อง
ไป
พูดล่ะซับมัน
โอ้ ยคันบ่สับเนาะ
พูดล่ะ
เสียดาย
แล้วสวรรค์นี่ดิ
เอ้ย อยู่หัวนี้ โอ้สวยสวย
น่าจะใส่ดอก
ไอ้ของตัวอ้วน
สองหัวซ้อนพี่น้อง นี่หนึ่งหัว สองหัว
โอ้ยอ่อนซ้อนมันเนาะ จะเป็นสะอวนหลายพี่น้อง
เงินอยู่บนจับอีก
จั่วโลดตวนนั่น
โอ้ย โอ้โหมันขึ้นไม่ถึงพี่น้อง
โอ้ตวน นี่โน่นโจโก้นี่แม่นเบิดนี่นี่
เออแม่น โอ้ย สอนสอนพี่น้อง้
โอ ยเบิ่งลม กดไลค์รัวๆเลยจ้า
ดูล่ะ เอ
แต่ละหัวเนาะเออหัวซ้อน
อ ขาวจั๊วะ
กินแซ่บค่ะ นี่มันมีกระไดคือกัน มันมาเกิดน้ำขี้หินพี่น้องมันละคนเนี่ย ใส่พลังงานหลาย
อืมนั่นเลย
หืม เห็นแล้วบ่
ไม่หรอก
ใส่ นี่พี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น โอ้
ส่วนเนาะ
งาม นี่มีไว้ก้นหนึ่งค่ะ อีกหัวหนึ่ง
ก็สิบ่มีไผคนจักเทียดอกมัน
หัวนี้ยังไม่ขึ้นเลย
อือเนาะ
เตรียมเสียมสับจั่วปลากลาง เออสวย เมื่อละพี่น้องเมื่อยแล้วไปเบิ่งผลงานเฮา
หนึ่งพี่น้องโอ้
ป๊า
ยสวรรค์บ่นี่
ด
โหดโพ่โง่บักแตง
เฮ้ยหมดคำสิเว้า
กระดอกกระเดือ
หมดคำสิเว้าหมานหลายพี่น้องมึงติ
น้อง ได้คักได้แน่มือ
เฮ้ย
อันนี้ก็เกือบเต็มคุ
ปวดพะโล เอ
เต็มถัง้
ย มาซ่อนหัวใหญ่หัวนี่ดอก
อือ มีแต่หัวงามมือพี่น้องดูสิ
เออ ไปเมื่อแล้วเมื่อย เมื่อย <laughs> บอกว่าออกแล้ว
<laughs> เมื่อยเบิดแห้งพี่น้อง
ไปแล้วจ้า
ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ
จ้าคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง
สวัสดีครับ